Scatter โอ้โหไม่มาแต่ไม่เป็นไรแต่ก็ยังมีหวังอยู่นะจ๊ะ มาหลอกให้ฮักแล้วเจ้าก็จากไปหรือเปล่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห โอเคก็ถือว่าได้กำไรไปอยู่ก้อนโตมา สองพัน
Right here, duck down, stay low. Uh, my job, one punch K O. Tell her ain't no way.
ฮัลโหล what's up ก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะสวัสดีนะจ๊ะวันนี้เราอยู่กับหน้าเกมน้องใหม่เช่นเคยเนาะ หรือว่าเรือยักษ์ของเรานั่นเองนะจ๊ะเออ ไม่พูดเยอะเจ็บคอมา ขอเปิดหัวไปเลยดีกว่าคนดูจ๋าวันนี้ผมก็มาแบบทุนน้อยๆห้าร้อยกว่าบาทเนาะอ้าวหูยกัปตันยังสวยเลยว่ะเฮ้ยกัปตันเลีย กัปตันเลียสีหูยเจอเลียก็ต้องเลียเลียดิโอ้ยเลียเลียเฮียอะไร เจอกัปตันเลียก็ต้องเลียดิครับเลียอะไรครับไม่ได้เลียอะไรนะจ๊ะ มาขอเปิดหัวไปกับ bet ยี่สิบบาทเลยแล้วกันไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าเนาะ bet ยี่สิบห้าหมุนก็หนึ่งร้อยโอเค คำนวณมาหมดแล้วห้าหมุนหนึ่งร้อย สิบหมุนสองร้อยสิบห้าหมุนสามร้อย ยี่สิบหมุนสี่ร้อยยี่สิบห้าหมุนห้าร้อยบาท <laughs> มันคงไม่เกียร์ขนาดนั้นหรอกมั้งไอ้เฮีย โอเคเดี๋ยวขอไปดูตารางการจ่ายหน่อยแล้วกันนะคุณดูจ๋า ก็จะประมาณนี้เลยเนาะตารางการจ่ายของเรานะพี่เนาะโอ้โหนี่น่าจะเป็นตัวแพงแหละ นี่ไอ้สามตัวนี้น่าจะเป็นตัวแพงนี่คือตัวไว้นี่คือ scatter โอเค ไม่พูดเยอะเจ็บคอมาเราไปจัดเลยดีกว่าคุณดูจ๋ามาหนึ่งหมุนไปก่อนมา ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าเนาะคุณดูจ๋านี่ไงเปิดหัวมาก็วายลงเลยเฮ้ยโอ้โหเจอวายกินวายไม่ใช่ดิเอ้ย มาดิยังไง ไหลต่อยาวๆดีกว่าไม่พูดเยอะวายมาโอ้โหเต็มแถบโอ้โหล็อบเตอร์มานะเมื่อกี้ล็อบเตอร์มาหวานนะคุณดูจ๋าโอ้โหสามร้อยกว่าบาทโอ้โห เฮ้ยล็อบเตอร์ของเราก็หวานเจี๊ยบอยู่นะจ๊ะโอ้โหไม้เดียวสองร้อยหกสิบบาท สองร้อยหกสิบกว่าบาทโอ้โหมา ไหลยาวดีกว่าสิบหมุนไปคุณดูจ๋า โอเคมาขอไหลเป็นสิบหมุนเลยแล้วกันไม่พูดเยอะเจ็บคอนะคุณดูจ๋าเนาะมาดีสิบบาทสวย ยังไงไหลต่อหรือเปล่าหรือพอแค่นี้หรือว่ายังไง โอ้โหวายมาอีกสามตัวเฮ้ยวายมาห้าตัวนี่ไงสามร้อยหกสิบสี่บาทโอ้โห ไหลดีจัดมาเฮ้ยมาอีกห้าตัวแล้วโอ้โห แปดร้อยบาท เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหมาอีกแล้ววายหกตัวเฮ้ยเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าสองพันกว่าบาทเลยเหรอโอ้โห ไหลดีจัดเลยนะเกมน้องใหม่ของเราใครที่แบบว่ามาตามนี่คือแบบว่าติดใจแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหร้อยท่าห้านาทีรับรองพี่ติดใจนะจ๊ะ อ่าลองเปิดใจไปเล่นไปตามกันได้นะผมนะ สำหรับใครที่สนใจอยากตามนะพี่น้องลิงก์สมัครผมจะแปะไว้ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ มายังไงโอ้โหเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยโหล เอ้ยเอ้ยมาดิเอ้ยสเก็ตตรง scatter โอ้โหไม่มาแต่ไม่เป็นไรแต่ก็ยังมีหวังอยู่นะจ๊ะ มาหลอกให้ฮักแล้วเจ้าก็จากไปหรือเปล่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห โอเคก็ถือว่าได้กำไรไปอยู่ก้อนโตมา สองพันเก้าร้อยกว่าบาทแล้วทุกคนดูจ๋า อ่าสวยอยู่นะสำหรับใครที่สนใจตามก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สมัครไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันเนาะ ก็ลองเปิดใจกันไปเล่นกันไปตามได้ลิงก์ใต้คอมเมนต์ผมได้เลยนะจ๊ะ มาดิเว้ยอีกสองตัวแล้วโอ้โหคนโอ้โหยังไงนี่ไงวะโอ้โหร้อยสามสิบห้าบาทยังไงไหลต่อหรือเปล่าโอ้โหล็อบเตอร์มาแบบเต็มคาราเบลหนึ่งพันเก้าร้อยกว่าบาทโอ้โห เกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหลด็อกเตอร์ เกินไปหรือเปล่าน้องใหม่ไฟแรงโอ้โหกระทะร้อนแรงจัดร้อนแรงจ๋า ไหลไม่หยุดไหลไม่หย่อนไหลดีดีโคตรเอาคนดูจ๋านี่ไงมาอีกยี่สิบบาทยังไงสองพันกว่าบาทโอ้โห ดอกนี้ได้เงินรางวัลก้อนโตมาประมาณมาร์ก็ให้นี่ไงสองพันกว่าบาท โอ้โห ผมหนีดีกว่าคนดูจ๋า เราหนีดีไหมคนดู ทุนห้าร้อยกำไรห้าพันผมมาอยู่แล้วสำหรับใครที่อยากอยู่ก็อยู่ตัวแต่ผมขอมาอยู่ละผมขอไปถอนตังก่อนนะจ๊ะเอออยากตามไปตามก็ได้ลิงก์ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวรับรองคนดูจะติดใจกันแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยห้านาทีคนดูติดใจอ่ะบอกได้คำเดียวเลยว่าหวานเจี๊ยบโอ้โหมาอีกเต็มกระดาน เฮ้ยแม่งไหลดีกันไปหรือเปล่าวายลงไม่หยุดเลยโอ้โห เกมน้องใหม่ของเรานะพี่เนี่ยจากค่าย พี จี เนาะเออโหอยากอย่าลืมไปตามกันนะคนดูจ๋าอยากได้อยากได้แบบว่าอยากได้อยากได้ถอนเนาะอ่าอยากได้อยากถอนก็ลองเปิดใจไปตามได้ลิงก์ใต้คอมเมนต์ผมได้เลยนะพี่นะ โอ้โห มาไม่หยุดมาไม่หย่อนแต่ scatter ฟรีเกมกูไม่เห็นเลย ไม่เห็นลงเลยไม่สักรอบเลยคุณดูจ๋ามับมับมับโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตของเราก็ได้ไปอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อยกว่าบาทนะคุณดูจ๋าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยสำหรับเกมน้องใหม่ป้ายได้แดงนะจ๊ะอ่าอย่าเล่นตามไปตามลิงก์ใต้คอมเมนต์ผมได้ในกำทุนมาสามร้อยบาทสี่ร้อยบาทสามารถทำทุนกำไรให้ได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยกดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้นะผมนะสวัสดีครับ
I got some dirty shit to pick up at the dry cleaner. I got a tidy bitch to pick up, I got love Selena. Shawty hop up in the whip, but I ain't never seen her. Shawty love the way I whip it in a two-seater.